สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่channel พิชาเลอพีครับ ผมตองตองนะครับ อาจารย์ตองคามา tarot นะครับ เข้าสู่การทำนายดวงประจำเดือน มีนาคม 2565 นะครับ การทำนายนี้นะครับจะพูดทั้งการงาน การเงิน สุขภาพ ความรักนะครับ แล้วก็แนะนำในส่วนของเกร็ดการทำบุญให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดที่เพิ่งผ่านเข้ามาเพิ่งมาชมนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็การทำนายนี้เน้นย้ำเสมอนะครับว่าไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงกับคุณบ้าง ไม่ตรงกับคนบ้างนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับ ฟังรับชมนะครับ สิ่งไหนที่มันดี สิ่งไหนที่คุณรู้สึกดีเป็น energy บวกรับไปนะครับ อันนี้ก็คือยินดีกับตัวท่านด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าท่านไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เอ้ย ฟังดูหดหู่จังเลย อันนี้ให้ฟังแล้วเป็นเครื่องเตือนใจให้ระมัดระวังไว้นะครับ อย่าคิดอย่าไปเครียด คิดซะว่าผมเนี่ยเล่านิทานหรือว่า ฟังก่อนนอนไปขำๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ ไม่ว่าท่านใดที่ลัคนาสถิตอยู่ในราศีใดก็ตามนะครับ ฟังได้เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็ลองไปฟังในเลยนะครับ ในส่วนของการทำนายดวงประจำเดือนมีนาคม 2565 ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลนะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ เดือนมีนาคม ชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย Queen of Swords ครับ Seven of Swords ครับ Ace of Swords ครับ ดาบเยอะจัง Five of Swords อีกละ ตุลทำอะไรมา The Wheel of Fortune ครับ King of Cups Four of Wands และสุดท้าย Five of Wands ครับ ไพ่5 2ใบเลยนะ <laughs> เลข5นี้มีน้ำตานะจ๊ะ ระวังไว้นิดนึงนะในช่วงเดือนนี้ ไพ่ Major Arcana ก่อนดีกว่า ไพ่ Major Arcana แต่กลับกลายเป็นไพ่ Major Arcana ของคุณออกมาดีนะ ก็คือได้เป็น The Wheel of Fortune เลยเนี่ย แสดงว่าในเดือนมีนาคมนะครับ ชาวลัคนาราศี ตุลเนี่ยค่อนข้างที่จะอาจจะมีโชค มีลาภนะครับ แต่ว่าบางทีนะ บางทีมันจะมาแบบทุกขลาภนะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะมาแบบทุกขลาภ ในเดือนที่ มีนาคมนะฮะ ชาวลัคนาราศีตุลอย่างแรกเลยนะครับ ระวังเรื่องความใจร้อน ระวังเรื่องอารมณ์ คำพูดให้ดีๆ ให้มากนะครับ มันจะมีคนที่เข้ามากระตุ้นคุณทำให้คุณเนี่ยเกิดอาการหงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียง่ายในช่วง เดือนนี้เดือนมีนาคมนะฮะ ต้องระวังไว้ให้ดีๆ แล้วก็ด้วย คุณค่อนข้างที่อาจจะ1มีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างชัดเจน พอบางทีใครเข้ามาแบบแนะแนว เสนอแนะอะไรบางอย่างให้กับตัวคุณ แล้วพอมันรู้สึกว่า มันไม่ตรงจิตตรงใจกับตัวคุณเนี่ย ช่วงนี้คุณจะแบบ ก็ฉันไม่ชอบ ก็ฉันรู้สึกว่ามันไม่โอเค แล้วบางทีคุณแค่ ไม่ได้ หยุดแค่แบบเดินหนีนะ บางทีคุณอาจจะมีคำพูดอะไรบางอย่าง ซึ่งทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ไม่ค่อยโอเคกับคำพูดของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนมีนาคม สงบปากสงบคำให้มากที่สุด นะครับ เลี่ยงการที่จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย ลูกค้า ทั้งหมดเลย เลี่ยงได้ควรจะเลี่ยงนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลในส่วนของเรื่องการงานเนี่ย เดือนหน้านะฮะ เดือนมีนาคมเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่อาจจะมีปัญหาติดขัดอยู่พอสมควร แต่ แสดงว่าแต่อย่างเงี้ยเป็นเรื่องดีละ คุณก็จะฝ่าฟันไปได้นะครับ แม้ว่า จะมีอุปสรรคมากมายหลายๆอย่างเข้ามาทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างรู้สึก แย่บ้างในบางมุมบางครั้งนะครับ แต่ว่ามันจะมีคนที่ คอยช่วยเหลือคุณบางทีอาจจะช่วยเหลืออยู่ห่างๆบางทีจะคอยตบๆคุณเข้ามาอยู่ในกรอบในมุมของคุณเนี่ยทำให้คุณแบบแก้ไขในส่วนของปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ บางทีอาจจะเป็นคนรักของคุณนะครับที่เข้ามาเหมือน ช่วยเสนอแนะทางด้านความคิดหรือว่าช่วยแบบ เสนอความคิดไอเดียอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกคิดได้บ้างในบางครั้งนะครับ สำหรับท่านใดที่เป็น เจ้าของกิจการนะครับในช่วงเดือนมีนาคม 2565 เนี่ย ต้องบอกได้เลยว่าเดือนมีนาคมค่อนข้างที่จะเป็นเดือนที่เหนื่อยสำหรับคุณอยู่พอสมควร อาจจะเจอคนรอบข้างทำให้คุณเนี่ยรู้สึก ว่าสถานการณ์รอบด้านเนี่ยมันยากไปซะหมดเลย บางครั้งมันอาจจะทำให้คุณรู้สึก ท้อใจ ไม่สบายใจ แล้วพอมันท้อใจบ้างในบางครั้งอะ มันถึงช่วงเวลาหนึ่งคุณจะเอาไปลงกับคนในครอบครัว อันเนี้ย ต้องให้ระวัง ในส่วนของเรื่อง emotional ตรงนี้ให้ดีๆนะครับ สิ่งที่งานจะให้ offer คุณได้ก็คือ เป็นชื่อเสียง ระดับหนึ่งนะ แต่บางทีครอบครัวของคุณก็ เป็นรากฐานให้กับตัวคุณเป็นกำลังใจให้กับตัวคุณค่อนข้าง พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่อง การพูดการจากับคนในครอบครัวให้เยอะๆนะครับ สำหรับท่านใดที่ work from home นะครับในช่วงนี้เนี่ย อาจจะต้อง รับผิดชอบงานมากขึ้นกว่าเดิมกลับกลายเป็นว่า งานหนักขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ย เหนื่อยหน่อยนะแต่ว่าก็จะผ่านพ้นไปได้ นะครับ บางท่านที่ตกงานอยู่ในช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์ที่จะ ได้งานเป็นจ็อบเสริมนะครับเป็นชั่วครั้งชั่วคราวไปก่อน ยังไม่โดดเด่นในส่วนของเรื่องงานที่แบบจะได้มาแบบเป็นประจำเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากำลังหางานอยู่นะครับรอให้เซ็นสัญญาอะไรให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าแล้วค่อย หรือว่าหางานให้ได้ก่อนให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยแจ้งลาออกดีกว่าเพราะว่าถ้าคุณออกมาโดยเคว้งเคว้งคว้างคว้างหรือว่าอารมณ์เสียหงุดหงิดกับใครแล้วคุณตัดสินใจออกมาเลยเนี่ย คุณจะว่างงานอีกระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของการเงินบ้างดีกว่า การเงินสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะใช้จ่ายหนึ่งเลยนะครับไปหมดไปกับเรื่องครอบครัวนะครับ บุพการีของคุณเองนะครับ อย่างที่สองมันมีการซ่อมแซมบ้าน การบำรุงบ้าน นะครับบางทีพื้นที่หน้าบ้านมีทรุดมีแตกอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า มีโอกาสซ่อมได้ควรจะรีบซ่อม นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไป กรณีมีทะเลาะวิวาท ถ้ามีทะเลาะวิวาท บางทีคุณอาจจะต้องเสียค่าปรับ ไม่คุ้ม อย่างที่ผมบอกไว้เลี่ยงได้คุณจะเลี่ยงนะครับเรื่องการมีปากเสียงกับใครในช่วงนี้คุณควรจะเลี่ยงให้มากที่สุด แล้วก็ เรื่องเงินเนี่ยผมมองว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ ทรงๆ ไม่ได้หวือหวาถ้ามีหนี้ ก็ยังคงประคองหนี้ ในส่วนที่มีอยู่แต่ก็คือมีพอกินพอใช้ พอแบบยังชักหน้าถึงหลังอยู่ได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ต้องประหยัดนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่แบบบอกว่าฉันไม่ได้มีในส่วนของหนี้สิน ในเดือนนี้งดให้ยืมเงิน กับคนรอบข้าง เด็ดขาด ใช้คำว่าเด็ดขาดนะครับมีเกณฑ์ที่จะไม่ได้เงินคืนเลย ไม่ใช่ว่าได้เงินคืนแล้ว เหมือนผ่อนมาบางส่วนนะมันไม่ได้คืนเลยนะครับหรือว่าถ้าคุณสะดวกใจที่จะให้เขาไป ควรจะให้เอาที่คุณไม่เดือดร้อนนะฮะอันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ ต่อมานะฮะเป็นในส่วนของ เรื่องเลขนำโชคกันบ้างนะครับแหมพอพูดแล้วเครียดเลยเนาะ เรื่องเลขนำโชคสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับมีเลขอะไรกันบ้าง เดือนมีนาคม โอเคมีเลข4ครับ มีเลข6มีเลข5มีเลข0 4 6 5 0เด่นที่4และ6นะครับถ้าจะเสี่ยงโชคดู ลองไปเสี่ยงโชคดูตามนี้ละกันนะฮะ ต่อมาเป็นในส่วนของเรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่า สุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย ในช่วง เดือนมีนาคม ระวังในส่วนของพวกหลัง นะครับ หลังของคุณเนี่ยเหมือนจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะเป็นกระดูกคด นั่งทำงานนาน ออฟฟิศซินโดรม ปวดบ่าปวดไหล่ ต้องหาโอกาสที่ออกกำลังกายบ้าง เพราะว่าแลดูแล้วช่วงนี้เนี่ย ชาวลัคนาราศีตุลไม่ค่อยได้ออกกำลังกายสักเท่าไหร่นะครับ อย่างที่สอง บ่าคอเริ่มมีปัญหา นะฮะ ต้องแบบ บริหารคอบ้างนะครับ อย่างที่สาม ฟันมีปัญหาเช่นเดียวกัน บางท่านอาจจะไปดัดฟันมา ไปเปลี่ยนยางมา แล้วมันอยู่ในช่วงปวดก็ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าไปขูดหินปูน ไปทำ ตรวจเช็คสุขภาพฟันประจำปีก็ได้นะครับ เป็นการแก้เคล็ดด้วยนะฮะ ก็จะดีเหมือนกัน น้ำหนักมีเกณฑ์ขึ้นนะฮะ ขึ้นอย่างชัดเจนเลย ก็อาจจะต้อง ออกกำลังกายอย่างที่บอกนิดนึงนะครับ แล้วก็ ระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับทางอากาศ โรคเกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจให้เยอะๆ ในช่วงเดือนมีนาคมหน่อยนะครับ จะเดินเหินเดินทางไปไหนเนี่ยต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้น ที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ดีกว่า ผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับให้ดูแลตัวเองด้วย ต่อมาที่เรื่องความรักกันบ้างดีกว่า ความรักสำหรับคนโสดนะครับ คนโสดเลยเนี่ยผมมองว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ ตัวคนเองค่อนข้างที่จะโฟกัสอยู่กับเรื่องของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องการใช้ชีวิต พอถ้ามีโอกาสคุยกันก็คุยกันได้แค่ชั่วประเดี๋ยวประดาว แล้วบางครั้งอาจจะเหมือนมีเรื่อง ขัดแย้งกัน ทะเลาะกัน เนื่องจากว่าอารมณ์หรือว่า timing ที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยโทรมาหา แล้วเกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบางอย่างก็ได้ อันนี้คือต้องระวังเรื่องการสานสัมพันธ์ด้วยนะ ในส่วนของเรื่องการใช้ชีวิตนะครับ อันนี้โยงไปทั้ง สถานะคนที่คลุมเครือ แล้วก็คนที่แต่งงานแล้วด้วยเช่นเดียวกัน ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาให้ดีๆนะครับ กับคนในครอบครัว แฟนคุณนะฮะ สถานะยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ไปได้เรื่อยๆนะครับ เรามาดูในส่วนของคนที่สถานะคลุมเครืออย่างชัดเจนเลยดีกว่า จะเป็นยังไงบ้าง คนที่อยู่ในสถานะคลุมเครือช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ ต้อง ความรักของคุณมันอยู่ในเหมือนมาหมดเหมือน มามาหายหาย คุยคุยกัน แป๊บแป๊บหายแล้วต่างคนต่างไปทำงานต่างทำหน้าที่พอมีโอกาสก็คือ กินข้าวกันบ้าง ได้คุยกันบ้างแต่ยังไม่ได้แบบ มีความสัมพันธ์ที่มันดูชัดเจนต่อเนื่องไปอย่างยืดยาวเพราะว่าแลดูอีกฝ่ายหนึ่งหรือตัวคุณเองค่อนข้างที่ยังไม่อยากที่จะเปิดเผย ในส่วนของความสัมพันธ์อันนี้ มันเลยจะยังอยู่ใน status อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะฮะ ช่วงนี้ อาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้น กับเรื่องในครอบครัวของคุณท่านใดที่อยากจะมีบุตรมีลูกมีเกณฑ์ที่จะได้มีสมใจนะครับ แต่ก็ต้องพยายามหนักพอสมควรอาจจะต้องนับวันตกไข่ นะครับเพราะว่าแลดูแล้วไม่ตัวคุณหรือแฟนคุณต่างฝ่ายต่างค่อนข้างที่จะโฟกัสไปในส่วนของเรื่องการทำงานค่อนข้างมาก บางทีเลยอาจจะไม่ได้ มีเวลาในการ ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับต้องตรงนี้ด้วยแล้วก็อย่างที่ย้ำเสมอว่าอาจจะต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องคำพูด นะครับในการพูดจาการคุยกันอาจจะช่วงนี้อาจจะหงุดหงิดง่ายกันหน่อยนึงนะฮะ สำหรับคนที่เลิกลากับแฟนไปแล้วแล้วก็กำลังรอในส่วนของคนรักเก่ายังแอบไปดูเขาอยู่อะไรประมาณนี้นะ คุณยังรอคอยเขาอยู่ ยังแอบไปมองดูยังแอบไปส่องเฟซเขาอยู่บ้างในบางครั้ง บางครั้งก็ อาจจะบางท่านนะฮะ อาจจะมีการซื้อของแอบซื้อของสั่งของส่งของอะไรไปให้อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ แต่ตัวคุณเองก็ มันมีบาดแผลอะไรบางอย่างที่คุณยังรู้สึกว่าแผลนั้นยังไม่สมานหายดี คุณยังอยาก ให้แผลอันนั้นน่ะมันหายดีก่อน แล้วก็ ค่อยเริ่มต้นคิดอะไรใหม่ๆ ถามว่ามันจะมีคนใหม่เข้ามาหาคุณไหมอ่ะผมบอกได้เลยว่ามีคนใหม่แต่ตัวคุณเองยังเลือกที่จะ ไม่ move on เพราะว่าใจคุณเองยังใส่ใจกับคนคนนี้อยู่นะครับ เรามาดูในส่วนของเรื่องคำแนะนำการใช้ชีวิต ของชาวลัคนาราศีตุล บ้างดีกว่า สิ่งที่คุณรู้สึกว่า ทำไปแล้ว หรือสิ่งที่คุณไม่ค่อยมั่นใจนะครับ คุณควรจะใช้สัญชาตญาณของตัวเองให้มากที่สุดในการตัดสินใจ แล้วก็ ผมมองว่าคุณมีความโลเลอะไรในตัวเองบางอย่าง เรื่องที่ตัวเองคุณตัดสินใจไปแล้วว่าบางทีมันอาจจะ มีเรื่องที่แบบ เหมือน พอตัดสินใจโชคไปละเขาทำไปแล้ว คุณมานั่งรู้สึกว่า ทำไปดีไหม ลังเลอยู่บ้างในบางครั้ง ผมบอกได้เลยว่าถ้าสิ่งที่คุณเลือกไปแล้วอะมันไม่น่าจะมีอะไรผิดแล้วแหละเพราะว่าคุณใช้ใจของคุณคิดไปละ คุณค่อนข้างที่จะเหมือนมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างที่ แม่นกับเรื่องตรงนี้อยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ ระมัดระวังในส่วนของเรื่องความคิดของตัวเองให้เยอะๆ นะครับเรื่องที่ผ่านพ้นไปแล้ว ช่างมันบ้างไม่ต้องไปใส่ใจกับมันนะครับ เรื่องการทำบุญกันมาดีกว่าการทำบุญสำหรับชาวลัคนาราศี ตุลเนี่ยในช่วงนี้นะฮะ เหนือสิ่งอื่นใดเลยทำกับคนในครอบครัว นะครับ พาบุพการีไปทานข้าวหรือว่าจะมีกิจกรรมทำร่วมกันทำกับข้าวทำร่วมกันก็ได้นะครับ อย่างที่สองนะฮะ ถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยทำบุญบ้าน หาโอกาสทำได้ก็ควรจะทำหรือทำสังฆทานกลางบ้านได้ก็จะดีนะครับ หมั่นพยายามสวดมนต์ไหว้พระ นะครับให้มากๆแล้วก็ท่านใดที่ไม่เคย ล้างเท้าบุพการีพ่อแม่เลยเนี่ยควรจะทำสักครั้งหนึ่ง ก็จะดีเช่นเดียวกัน สำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะ ตรงยังไงเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยแล้วก็มีอะไรลองคอมเมนต์กันด้านล่างก็ได้นะครับอยากฟังความ คิดเห็นของทุกๆท่านเหมือนกันเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ